สวัสดีครับ ผมเบนซ์ธนาคร จะมาออกทัศนะมวยไทยเจ็ดสี
จอก
ประจำอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ คู่มวยมีดังต่อไปนี้
ยีราฟ
คู่ที่หนึ่ง เป็นการเจอกันระหว่างยอดมวยแห่งอนาคต ยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปด
โต
เจอกับสุดหล่อออดตึกแดง พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ คู่ที่สอง
เสือ
เป็นการเจอกันระหว่าง ดาบดำ ปตททองทวี
สิงโต
บทขยี้ พันสิงห์ คลองสมภูรีสอร์ท
หมี
พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์
ยีราฟ
รองคู่เอก ถูกคู่ถูกเวลามากๆ เป็นการเจอกันระหว่าง
เข้
สู้ศึกสพันนุช
ฮิปโป
ปะทะเมืองสยาม ครูต้อมบัวขาว ส่วนคู่เอกนำรายการ เป็นการเจอกันระหว่างยอดมวยต่างศึกต่างสาย เพชรภูไทย ศิษย์สารวัตรเสือ ทาบชั้น
ลาก่อน
ลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้า พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ ออกทัศนะกันเลยนะครับ คู่ที่หนึ่ง
ยักษ์ใหญ่กินมันติดเหงือก
คู่นี้ เหตุผลอันที่ได้มาเจอกันก็
กินเผือกติดฟัน
เพราะว่า
กินทั้งมันกิน
ยอดบัวงามเป็นแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์
นักบินคนขับรถ
น้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักเก่ง น้ำหนักสบายของยอดบัวงาม
พนักงานดับเพลิงพยาบาล
ทีแรกจะประกบให้ยอดบัวงามเจอกับเพชรนำชัย แต่ฝ่ายยอดบัวงามบอกยังไม่พร้อมที่เจอเพชรนำชัย
หมอพนักงานดับเพลิง
ทางทีมงานออสตึกแดงก็เลยส่งสุดหล่อออสตึกแดงมาเจอยอดบัวงาม
นักกีฬา ชาวนา ช่างภาพ
ซึ่งจริงๆพิกัดเก่งของสุดหล่ออยู่แค่ร้อยสาม เลยต้องยอมชกกันร้อยห้าเป็นน้ำหนักเก่งของยอดบัวงาม
ช่างภาพ ช่างภาพ
น้ำหนักนี้ยอดบัวงามได้เปรียบมาก
ช่างภาพ
ยอดบัวงามเดิมเดิมพื้นพื้นเป็นมวยเข่าแต่เป็นมวยเข่าที่มีเหลี่ยม
ยานัดหมอชิต แก้เคล็ดนะช่วยปานยักษ์ใหญ่
เหลี่ยมเข่าประการเลยตัวนี้
กินมันน่าสมเพชตุ๊กแกมีชีวิตต้องการอดทน
มีแทงแล้วคา แทงกินเหลี่ยมกินทรงดี วงนอกมีจังหวะฝีมือที่ดี
ยานัดหมอชิต
มาเจอกับสุดหล่อ มวยพื้นพื้นเดินแทงเข่าอย่างเดียว
พนักงาน ชาวนา
ขวางหน้าแทงเข่าอย่างเดียว ไม่มีอาวุธนำ ดักทางไม่ยาก
นักนักบิน
ได้เปรียบอย่างเดียวคือรูปร่างสูงยาว แต่เสียเปรียบแรงปะทะยอดบัวงามแน่
พยาบาล
ได้ความสูงความยาวอย่างเดียว
หมอ ทหาร
วันนี้นะครับ
วิศวกร
อยากให้เอายอดบัวงาม
ตำรวจ
เป็นทีเด็ดประจำรายการ
กองพิฆาตภูเขาทองพนักงาน
เพราะ ถ้าแพ้ตัวนี้ไม่รู้จะไปชกกับตัวไหน
ไปรษณีย์
สถิติก็สวยหรูชนะติดต่อมาห้าไฟติดต่อ
คนขับรถ
ไฟนี้ต้องเป็นไฟที่หก ไฟหน้าได้เจอเพชรนำชัยแน่ มองข้ามช็อตไปเลย
วิศวกร
ยอดบัวงามมวยในแผนการสร้าง
นักวิทยาศาสตร์
ของทีมงานเกียรติเพชรน่าเล่นมาก เป็นต่อราคาไหนก็ต้องต่อ เก็บทุกราคาไปเลย ยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปด เอาเป็นทีเด็ดประจำรายการเลย คู่ที่สองเป็นการเจอกันระหว่างดาบดำปตททองทวี มวยทรงมวยมันทื่อๆทรงมวยไม่ค่อยมี ไอ คิว มวยไม่ค่อยดี เดินทื่อๆไม่ค่อยมีอาวุธนำด้วย จะต่อยหมัดหมัดก็หมัดไม่หนัก ชนิดโป้งนับโป้งน็อกก็ไม่ไม่ใช่ จะศอกขวางศอกควันก็ไม่ค่อยแม่นย
ชาวนา
ำ ดีที่หัวจิตหัวใจดี เป็นมวยปล้ำตี เดินปล้ำตีอย่างเดียว ชกมวยรอบก็ชกได้ต่ำกว่ามาตรฐาน จัดมวยรอบขึ้นมาเป็นตัวเต็งแต่ชกได้ต่ำกว่ามาตรฐาน มีแต่เข่าอย่างเดียว มาเจอกับพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ท พันสิงห์มาชกแทนรุ่นพี่ในค่าย คือธนชาติ ช.พัชรวาท ซึ่งแม่ป่วยต้องไปกระทันหัน พันสิงห์ซึ่งซ้อมรอรายการอยู่แล้วไม่กลับบ้านเลย ได้เปรียบรูปร่างที่สูงยาวใหญ่กว่า ได้เปรียบความสูงลอยกว่าการเห็น และฟิตซ้อมมาอย่างดี พันสิงห์ตัวนี้มวยมีกระดูกไม่ใช่ไม่มีกระดูก เมื่อก่อนชกสายศึกเพชรยินดี ชกระดับเพชรไทยแลนด์ สิทธิ์ไทยแลนด์ แชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ทูโฟยู ยี่สิบสี่ กระดูกไม่ธรรมดาแน่ เป็นมวยจังหวะฝีมือดักแทง ดักเตะ ดักต่อย ดักฟันศอกทำได้ดี เชิงชกฉลาดกว่า ได้เปรียบ ลองนึกภาพดูดาบดำจะเข้าไปปล้ำวัด เจอพันสิงห์ขวาง นี่ขนาดเป็นมวยแทน ผมว่ายังน่าเล่นเลย ถ้าเป็นมวยในรายการเอาพันสิงห์เป็นทีเด็ดได้เลย คู่นี้ผมออกไปที่พันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ท
ลาก่อน
ออกตรง ไอ คิว มวยสมองมวยรูปร่างมวยหุ่นมวย มันได้เปรียบกว่าการเห็น พิกัดนี้น้ำหนักปล่อยทั้งคู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พันสิงห์ให้เป็นมวยหน้ารองประจำรายการเลย คู่ที่สามรองคู่เอกถูกคู่ถูกเวลาคู่นี้น่าดูมาก
ลาก่อน
ระหว่างสู้ศึกสอพันนุชประเภทมนุษย์หินจากชัยภูมิ เดินปล้ำรัดควัดตีอย่างดุดัน มาเจอกับเมืองสยามครูต้อมบัวขาว มวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายดักฟันศอกซ้ายรูปร่างสูงยาวกว่า ได้ดีแต่ปลายปลายชอบแผ่ว น่าดูมากคู่นี้ ต้นต้นมีสิทธิ์น็อกนับด้วยกันทั้งคู่ เพราะสู้ศึกก็มีหมัด เมืองสยามมีศอกที่อันตราย แต่ตามทรงมวยเชิงชกแล้ว เมืองสยามชอบเจอกับมวยที่เดินเข้าหา และสู้ศึกล่าสุดดูว่าเจ็บหนักที่เจอเอกวายุ โดนน็อกมาแบบหมดสภาพ มาเจอมิสเตอร์น็อกเอาท์เมืองสยามนี้กระดูกภูทร
ลาก่อน
ไม่ธรรมดาร่วมสามร้อยครั้ง ขึ้นกรุงใหม่ๆเก้าไฟน็อกติดต่อตลอด และมีรายการชกอยู่สม่ำเสมอ วันนี้น่าเล่นมากออกไปที่เมืองสยามครูต้อมบัวขาวเผลอๆน็อกนับรับกินเต็ม
ลาก่อน
ไม่น็อกไม่นับก็เชื่อมั่นในลูกขวางวงในของเมืองสยามจะประคองตัวเข้าป้ายไปได้สำเร็จออกที่เมืองสยามครูต้อมบัวขาว ส่วนคู่เอกนำรายการ คู่นี้เท้าความก่อน ว่าสองคนนี้มาเจอกันได้ยังไง ระหว่างเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือ กับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้า เดิมทีเพชรภูไทยจะไปเจอกับ จะประกบให้เจอกับ อี ที แต่ อี ที ไม่กลับเข้าค่ายที ส่วนลำน้ำมูลเล็กนี้ฟิตซ้อมอยู่ในค่ายตลอดไม่ไปไหนเลย เด็กมีการฟิตซ้อมอยู่ตลอด เฮียตีเลยสงสารเสนอชื่อไอ้ลำน้ำมูลเล็กชกกับเพชรภูไทย ส่วนเพชรภูไทยถ้าน้ำหนักน้ำหนักที่ดีชกกลางวันเสนอชก ตอนนี้บอกว่าชกร้อยสามสิบได้ในกลางวันก็จะชกกับ อี ที แต่มาเจอลำน้ำมูลเล็กเวทมันใหญ่ ทีแรกลำน้ำมูลเล็กก็อยากได้สักร้อยสามห้าอย่างต่ำก็ร้อยสามสามตกลงกันไปตกลงกันมา มีทีท่าว่าจะไม่ได้ชกตันที่เรื่องน้ำหนักมันไม่ลงตัวกันอยู่ทีแรก ทางเสียไปโรดก็อยากให้เพชรภูไทยได้ชก ก็เลยขอทักร้อยสามสองยอมปล่อยไปอีกสองปอนด์เท่ากับว่าน้ำหนักเพชรภูไทยปล่อยไปสองปอนด์ส่วนฝ่ายของลำมูลเล็ก ก็ยังอยากร้อยสามสามอยู่สรุปแล้วทีมงานคนจัดมองว่าพิกัดร้อยสามสองปอนด์มันจะได้เสียกว่า เลยเลื่อนไปอีกสัปดาห์หนึ่ง เอาคู่เพชรรุ่งเรืองกับสมิงดำมาชกสัปดาห์ที่ผ่านมา จริงๆคู่นี้จะมีรายการตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว เลยเลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์ เพื่อให้ได้เตรียมความพร้อมกัน แล้วลงตัวที่ร้อยสามสองปอนด์เพชรภูไทยมวยหนุ่มร่างกายฟอร์มสด มาดุดัน บูดุดันได้ยันห้ายก มีเพลงศอกที่อันตราย เหมือนที่ผมตั้งฉายาว่าขุนศอกลายมิตรตัวตัวใหม่ เพราะตัวเก่ามันขุนศึกสิเขียงไกล ฟันศอกได้ดุดัน น็อกติดต่อมาหลายครั้งด้วยศอก มีหมัดเสริม มีขวางแทง ขวางตีแบบไม่ต้องจับ ดุดันมากมวยตัวนี้ เด็กหนุ่ม สิบแปด ปีกำลังห้าวกำลังมั่นใจ ไฟนี้ซ้อมดีมาก ซ้อมกะเอาร่างกายมาบดรุ่นพี่เลย ส่วนลำน้ำมูลเล็กก็ซ้อมรอรายการมาโดยตลอด เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะได้สองแข้งสองกาดมีลูกเกี่ยว จับขาเตะได้ดี ถ้าคู่ต่อสู้จับขาเขาจะโหนขึ้นไปป้องกันตัว แต่ถ้าจับขาคู่ต่อสู้ได้ก็จะเกี่ยวและควาด ควาดกลับไปแบบมวยสมัยก่อนเลย คู่นี้ตามทรงมวยผมว่าสามยกแรกมีสิทธิ์นับน็อกด้วยกันทั้งคู่ อยู่ที่ว่าใครโดนของใครก่อน
มันก็ไม่ด
แต่ผมีว่าสี่ห้า
เอ้ย
ถ้าหากว่า
เอ้ย
ลำน้ำมูลเล็กจับจังหวะได้ ผมว่าเผลอๆสอนมวยได้เหมือนกันคู่นี้ ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นเวทีมวยไทยเจ็ดสี ผมว่ายังเจอกันไม่ได้ คู่นี้ผมออกไปที่ลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้า ออกเป็นทีเด็ดประจำรายการเลย คู่นี้ สรุปมวยรับมวยชอบทีเด็ดเจ็ดดาวห้าดาวสามดาวของผม ทีเด็ดเจ็ดดาวประจำรายการ ออกไปที่ ลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้า ให้เป็นทีเด็ดประจำรายการเลยออกตรงกระดูกการผ่านมวย ออกตรงสมองมวยจังหวะฝีมือมวย จะประคับประคองเข้าป้ายได้ ส่วนทีเด็ดห้าดาวออกไปที่ยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปด ต่อแพงยังไงก็ต้องต่อถ้ามั่นใจว่าชนะ เก็บทุกราคาไปเลย ผมว่า ถ้าเป็นรองสองหนึ่ง ก็ยังชนะ เพราะหน้าเสือแข็งโป๊กดูแล้วแพ้ยาก สองหนึ่งอาจมีชูสวน ส่วนทีเด็ดสามดาว ผมออกไปที่ เมืองสยามครูต้อมบัวขาว ตัวนี้ชอบชกกับมวยเดินเข้าหาดูแล้วสู้ศึกไม่น่ารอดเผลอๆนอกนับรับกินเต็ม น่าติดตามมวยตัวนี้มีอนาคตจะขึ้นเป็นมวยเอกในสายเกียรติเพชรได้แน่นอน ส่วนคู่ดาบดำกับพันสิงห์ ถ้าพันสิงห์เป็นมวยในรายการผมก็น่าออกเป็นทีเด็ด แต่ถึงแม้มาเป็นมวยเสริมแทนแต่เสริมแทนแบบซ้อมรอรายการอยู่
ลาก่อน
ผมว่าขึ้นมาถึง คนต้องแย่งกันต่อดาบดำ เอาพันสิงห์เป็นมวยหน้ารองประจำรายการเลยฝากไว้ด้วยคู่นี้ หน้ารองมากพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ท โอเคนะครับ ชอบก็ตามชอบต่างสวนได้ไม่ว่ากันเอาไปประกอบการตัดสินใจ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้เข้าตัวถูกเข้าตัวถูกแล้วก็ต้องอย่าลืมออกตัวบังทุนกินสองข้าง โอเคครับครับขอบคุณครับ
ดี